มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมา มอบทุนการศึกษากว่า 5 ล้านบาท เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลโทธเนศ วงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่ 2 ในฐานะประธานมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีนายกรกฎ ธำรงวงศ์สวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ร่วมพิธี สำหรับในปีการศึกษา 2563 ได้มอบทุนจำนวน 1,741 ทุน เป็นเงิน 5,001,300 บาท เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษา พระภิกษุสามเณร ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสที่เรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อย แต่ขาดทุนทรัพย์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมอบผ่านผู้แทนแต่ละจังหวัดทั้ง 20 จังหวัด เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาของแต่ละจังหวัดต่อไป นอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิ เพื่อสานต่อในการดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์จำนวน 99 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 4,152,260 บาทพลโทธเนศ วงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวกับผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาว่า ขอให้นำทุนการศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษา ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความกตัญญูและตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ด้วยการทำความดี ตามที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ประพฤติเป็นแบบอย่างตลอดมา ทั้งนี้มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมา จะยังคงดำเนินการสานต่อตามแนวความคิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ได้ก่อตั้งจดทะเบียนเป็นมูลนิธิตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม 2528 ซึ่งเริ่มแรกนั้นมูลนิธิมีเงินกองทุนเพียง 3 ล้านบาท สืบเนื่องมาจากความศรัทธาและความเคารพนับถือต่อท่านพลเอกเปรม จึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิเป็นประจำทุกๆปี จนถึงปัจจุบันมูลนิธิได้มอบทุนการศึกษารวมทั้งสิ้น 55,491 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 143,350,600 บาท ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 รายงาน